สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับคลิปนี้นะมีกิจกรรมใหม่ขึ้นมา อ่าตามรอยความฝันของ Zata นะครับผมซึ่งบอกเลยเขาแจก skin หก skin ด้วยนะครับผมก็ อ่ายังไม่การันตีนะว่าจะเป็น skin อะไรนะครับข้างในนะครับผมอาจจะเป็น skin ของพวกเอสตรีมเมอร์ก็ได้นะครับมันมี Easter egg มากมายนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยก่อนจะไปดูนะครับว่ากิจกรรมได้ยังไงมาดูตรงนี้พี่อยากบอกว่าให้ลองสุ่มกันหน่อยนะครับถ้าเกิด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คุ้มเลยนะครับกับ skin เวเรสนะไม่ต้องไปซื้อป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นนะครับผมแบบกินกันให้กามโยกนะครับผมตรงนี้ ลดไปเลยสามครั้งนะครับผมก็ได้เลยหนึ่งคูปองเก้าคูปองสิบเก้าคูปองก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ซื้อเลยนะครับโคตรคุ้มบอกเลยนะครับผมโอเคป่ะโอเคก็ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับผมประมาณกี่ skin อ่าหลาย skin อยู่ครับผมก็ skin นี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยก็คือปลดล็อกเอส เอสตรีมเมอร์ก็คือใช้โทเค็นใส่ไปสิบเจ็ดครั้งก็จะได้ทางด้านของฟินิกซ์นะครับผมมาต่อไปก็เปิดการ์ดนะครับผมการ์ดนะครับผมรับได้สามสิบวันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับสามวันเท่านั้นนะครับใครพลาดก็จะอด skin นี้ก็ไปสร้างการ์ดนะครับผมโอเคป่ะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมยังมี skin อีกหลากหลายที่ยังไม่ถูกปล่อยอย่างเฮเลนอ่าใครอีกอะใครอะอ่าราวิลนี่ครับผมมามาดูกิจกรรมนะครับให้ทุกคนกดมานี่เลยเส้นทางความฝันของ Zata นะครับผมตรงนี้มี Easter egg มากมายนะครับซึ่งกิจกรรมเพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นการเก็บโทเค็นนะครับผมการ์ดต่างๆสามารถแลกกันได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำคลิปแจกโค้ดด้วยนะครับผมโอเคป่ะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็สะสมสมุดสี่เล่มนะครับผมต้องอธิบายก่อนว่ามันจะมีนิยามนะครับผมเหมือน Zata เป็นคนชอบแต่งกวีอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคป่ะอ่านี่เลย ก็คือเหมือนการปั๊มผู้ติดตามก็คือมีเล่มหนังสือเนี่ยก็คือเปิดเปิดเปิดเห็นไหมจะสามารถเชื่อมต่อกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เลยคนดังระดับโลกต่างๆจะทำให้รับของรางวัลมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องรอดูว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมมาต่อไป part ที่สามอันนี้คือพี่จะบอกว่าคือ part ที่สามนะให้สังเกตดีนะครับสามวิธีรับรางวัลใหญ่นะครับผม รับนี่คือสุดยอดสตรีมเมอร์นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมเมื่อรับ อ่าฉายาซูเปอร์สตาร์สามารถเลือกรับ skin ได้หนึ่งจากหกฮีโร่ได้อ่ะอันนี้แหละครับผมพี่งงเลยนะครับผมมันคืออะไรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็น skin กากหรือเปล่าแต่ก็รับ quest ไว้ก่อนนะครับ login นะครับผมได้โคตรเยอะได้เก้านะครับผมจำนวนการเล่น ห้า ห้า ได้อีกสองนะครับผมไอ้สามนะครับผมแล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ให้เพื่อนนั้นได้อีกสอง สามนะครับผมแล้วก็แชร์การ์ดอ่าแชร์การ์ด skin วูนะครับผมให้เพื่อนก็คือเป็นการ์ดทางล่างโค้ดนั่นแหละโอเคป่ะแจกโค้ดนะครับผมก็ประมาณนี้ก็เอาโค้ดนี้ส่งให้เพื่อนนะครับผมไปเลยนะครับผมง่ายๆนะโอเคชิวๆเลยนะครับผมอ่ะก็เนี่ยก็จะเป็นการโค้ดโค้ดไหนเยอะก็สามารถแชร์ได้ประมาณนี้เลยเห็นป่ะโอเคชิวๆเลยนะครับผมโอ้โหดูดิโคตรชิลนะครับผมก็ถ้าเกิดเขาใส่เราก็จะได้นะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับผมก็กดปั๊มนะครับผมเมื่อไอ้การ์ดทั้งสี่ไอ้รูปที่เป็นดินสอสมุดเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จอยเกมแล้วก็น้ำดื่มนะแก้วน้ำเนี่ยเกิดมันครบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเราก็สามารถอัพได้เหมือนกิจกรรมไซตามะนะครับผมไอแลสนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมก็คือทำไปเรื่อยแต่ Easter egg มันบอกว่า เมื่อ ชนะอาได้เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดดูอีกทีคืออันนี้พี่ไม่รู้จริงๆว่ามันจะได้ skin ระดับ heroic หรือจะได้ skin ระดับเอสตรีมเมอร์นะครับผมซึ่งที่เขาแจกนะไม่รู้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผมนี่เลยวิธีรับรางวัลใหญ่นะครับผมนี่เลยรับได้นะครับสุดยอดสตรีมเมอร์เมื่อได้รับฉายาซูเปอร์สตาร์อ่าจะสามารถเลือกรับฮีโร่หนึ่งจาก หกฮีโร่ได้แล้วมันก็มีรูปฟอเรนติโนนะครับหกใบนะฟอเรนติโนสีเขียวสีชมพูอะไรประมาณนี้อยู่ในเนี้ยคือเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็น skin อะไรแล้วคือมันไม่สามารถเปิดข้างบนได้นะครับผมก็ต้องรอดูว่าตัวเกมมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะก็นะตอนนี้คือทำไปก่อนทำไปก่อนนะครับผมก็คือน่าแจกซะหน่อยก็ดีนะเพราะว่าเอสตรีมเมอร์นี่เยอะมากนะครับผมมีตั้งเจ็ดตัวนะครับผมโอเค skin ปาร์ตี้ความฝันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำกันบ้างหรือเปล่านะครับผมก็ใครที่อดใจรอได้ก็ทำไปเรื่อยนะครับผมนะตอนนี้พี่มีอยู่ประมาณหนึ่งโทหนึ่งพันโทเค็นหัวใจนะครับผมเออ หนึ่งพันโทเค็นหัวใจนะครับผมเปิดทุกวันเปิดสะเด็ดสะเดาเลยเพื่อจะไปแลก skin ระดับ Legendary นี่ครับผมเอฟเฟกต์ skin แบบเวอร์วังอลังการจะไปเอาคิกแน็กนะครับผมรอบนี้หรือจะเอาแอมรี่ก็ได้หรือจะเอาลิเลียนาก็ได้นะครับผมหรือจะเอาทรอนอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับผมก็มันมี skin ระดับ Legendary เยอะนะอย่างแก๊กอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นเรียวมะอย่างนี้อะไรซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ต้องรอดูนะ ว่าจะเก็บได้เมื่อไหร่ก็ขาดอีกประมาณอย่างละ สามพัน นะครับผมอีกสองวันก็น่าจะได้นะพี่ว่านะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยกับกิจกรรมทางด้านของอ่าปาร์ตี้คว้าฝันคว้า skin ฟรีนะครับผมโอเคป่ะประมาณนี้เลยนะครับผมมาไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับผมก็ทางด้านของฉีก็อย่าลืมไปสร้างการ์ดนะครับผมอ่านี่เลยเดี๋ยวพี่เปิดดูนะครับผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูทางด้านของฮีโร่ทั้งหมดนะครับผม <coughs> นี่เลยเป็น skin นะอย่างเวเรสนี่ได้จากป๊อปคอร์นแล้วก็การลด skin สามารถซื้อเลยฉีแจกฟรีเนี่ยครับผมส่วนทางด้านของเฮเลนยังไม่มานะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดเฮเลนให้ดูเฮเลนยังไม่มามาวันที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ทางด้านของซาต้าบอกเลย skin โคตรสวยนะครับฟอริจิโนไม่เท่าไหร่นะสำหรับพี่นะซาต้า skin สวยจริงนะครับผมสวยมากๆเลยและสวยแบบสวยที่สุดนะครับผมซาต้านะครับผมแล้วก็พระเอกของเราของพี่นะก็คือราวิลนะครับปืนคู่นั่นเองนะครับผมบอกเลยนะครับผม โคตรได้โคตรโดนนะครับผมกับราวิลนะครับผมโอเคป่ะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ยก็เป็น skin ทั้งหมดนะปล่อยออกมาแล้วนะครับผมหลายตัวเหลืออ่าราวิลนะครับผมแล้วก็ใครอีกอ่ะ แล้วก็ทางด้านของ เฮเลนนะครับผมเหลือสองตัวแล้วนะครับผมก็ชิวๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวก็จะไปนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาไล่ skin สักนิดนึงดีกว่านะ skin ที่ถูกปล่อยออกมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของฟินิกนะครับผมตัวนี้เลยนี่รับฟรีด้วยนะครับผมแต่คือมันน่าจะแบบมีเอฟเฟกต์สักนิดนึงก็ดีนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมต่อไปเป็นทางด้านของฉีนะครับผมก็คือแค่สร้างการ์ดนะครับผมก็ได้เลย แจกสามวันเท่านั้นนะครับสามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับผมโอเคป้ากระฉีนะครับต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปจะไปดูทางด้านของเวลเรสนะครับผมเวลเรสก็ skin สวยมากเลย นี่นะสำหรับคนที่ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะหกโคตรคุ้มบอกเลยนี่กับเวลเรสตัวนี้นะครับผมนี่เอสตรีมเมอร์สีชมพูสวยงามกันเลยนะครับผมมายังไม่จบเพียงเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปดูทางหน้าของราชา offlane นะครับผม อ่าราชา offlane ราชา offlane อยู่ที่ไหนเนี่ย fighter นะครับผม fighter ปะ นี่เลยนะครับผมราชา offlane นะครับผมก็เป็นทางด้านของเอสติเมอร์เหมือนกันนะครับผมนี่เลยเป็น skin นี้เลยนะครับผมสวยสวยฟาริโนก็สวยนะครับผมนี่กีตาร์เป็นดาบได้ด้วยนะครับผมนี่ โอ้โหดูดิกลับหัวปุ๊บกลายเป็นดาบเลย โคตรเอานะครับโคตรได้โคตรโดนนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่าต่อไปก็เป็นทางด้านของซาต้านะครับผมก็ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับก็เกิดเราแบบพลิกผันมาคือมันไม่รู้ว่าเราจะได้รับ skin อะไรก็ถ้าเกิดได้ซาต้ามาด้วยนะบอกเลยถ้าเกิดได้ซาต้านี่โคตรคุ้มยกเซิร์ฟเลยนะบอกดิโหโคตรเอาอ่ะโหซาต้านี่โคตรสวยสวยจริงเลยจริงนะครับผมกับซาต้าเอสตรีมเมอร์นะครับผม skin สวยมาก มามาดูนะครับผมก็มาดูอีก skin หนึ่งก็เป็นทางด้านของราวิลนะครับยังไม่มาเลยนะครับผมพี่เป็นคนชอบเล่นราวิลมากเลยคือมันกันสถานะได้นะครับ ชอบมากแล้วปืนมันรัวมากเลยนะครับผมอ่ายังไม่มานะแล้วก็เป็นทางของเฮเลนนะครับผมก็ยังไม่มานะครับผมก็ต้องรอเฮเลนน่าจะมาวันที่หนึ่งนะครับผมโอเคป่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันเอาโค้ดส่งให้เพื่อนด้วยนะครับก็จะได้ quest เปิดการ์ดมาเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปทำกันเส้นทางความฝัน แหกของซาต้านะครับผมเนี่ยอาจจะได้ทางด้านของ skin ทั้งหกสตรีมเมอร์นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเจอกันคลิปต่อไปเลยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม